สวัสดีครับชาวราศีกันย์ครับเราลองมาดูกันว่าหลังวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้นะครับตามความเชื่อเนาะเขา โหราศาสตร์ไทยนะครับมีความเชื่อว่า ราหูเคลื่อนย้ายนะครับ18 ปีนะครับย้ายครั้งหนึ่งก็อาจจะมีอิทธิพล ต่อทุกๆราศีอยู่แล้วนะครับนี่ก็ลองมาดูกันในราศีกันย์นะครับว่าคุณจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับที่ดาวราหูเคลื่อนย้ายโยกย้ายนะครับไป1ปีครึ่งนี้มีอิทธิพลอะไรมีพลังงานอะไรมีสิ่งที่คุณต้องรู้อะไรมีสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมอย่างไรในพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะครับก็ลองมาดูกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับคนใหม่ที่มาเจอคลิปฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ ชาวราศีกันย์ครับหลังจากวันที่ 17 ตุลา1ปีครึ่งจากนี้ครับดาวราหูย้ายนะครับเตรียมตัวอย่างไรนะครับหรือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ ลีโอครับชายครับหมายเลข5ในไพ่ใบนี้เนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณต้องเปล่งประกายตัวเอง มันเป็นพลังงานเหมือนอำนาจเป็นพลังงานเหมือนบารมีนะครับบางคนอยู่ มีเขาเรียกว่ามีพลังงานเหมือนราศีสิงห์เพราะว่าในไพ่ใบนี้คือราศีสิงห์คุณอาจจะอยู่ในลัคนาสิงห์หรือมีความเป็นผู้นำแบบชาวสิงห์หรือมีความกระตือรือร้นนะครับมีความลุยนะครับแบบชาวสิงห์ก็ได้นะครับ ในไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จอาจจะพูดถึงชีวิตที่สดใสมากขึ้นอาจจะพูดถึงการ take action บางอย่างในสิ่งที่คุณกำลังวางแผนอยู่ก็ได้นะครับ ยูเรนัสครับ change ครับการเปลี่ยนแปลงดาวยูเรนัสเนาะแล้วก็มี South Node ครับ Path เนี่ยครับราหู South Node คือราหูนะครับราหูใต้ราหูใต้นะครับในโหราศาสตร์ปฏิวัติกรรมนะที่ผมศึกษามาเขาก็จะมองว่าราหูเนี่ย เขาจะมองต่างจากโหราศาสตร์ไทยมากๆเขามองราหู ใต้หรือราหูเหนือเนี่ยมันอยู่ในขั้วตรงข้ามกันมันอยู่ในเรือนนะครับต่างๆหรือประจำอยู่ในราศีต่างๆนะครับอันนี้อาจจะต้อง ให้คุณลองไปเช็คอีกทีนะครับว่าคุณมีราหู ใต้เนี่ยอยู่ในราศีอะไรเพราะว่ามันจะบอก พฤติกรรมนะครับหรือกรรมเก่าหรือรูปแบบกรรมครับที่เราต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพาร์ทมันคืออดีตดังนั้นเนี่ยพลังงานของราหูมันส่งผลต่อเราโดยตรงอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ได้ส่งผลแบบน่ากลัวครับมันส่งสำหรับ โหราศาสตร์ตะวันตกเขามองว่ามันคือรูปแบบนิสัย รูปแบบพฤติกรรมรูปแบบความคิดรูปแบบการใช้ชีวิตที่ ในอดีตเราอาจจะใช้ ไม่ดีหรือดีก็ได้แล้วมันส่งผลมาในปัจจุบันนี้นะครับอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นคนที่ มีเงินแหละ แต่เก็บเงินไม่อยู่ จริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นดวง มันอาจจะเป็นพลังงานของราหูแต่ คุณรู้นี่ว่าคุณเก็บเงินไม่อยู่ คุณบริหารจัดการเงินไม่อยู่นะครับ ดังนั้นเซาโนดหรือราหูใต้ก็คือ รูปแบบวิธีการเปลี่ยนนะครับ กรรมของเรานั่นเอง การเก็บเงินไม่อยู่นะครับ หรือบริหารจัดการการเงินไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นคุณรู้แล้ว คุณแค่ต้องบริหารจัดการการเงิน อาจจะเป็นการที่ศึกษาทางการเงิน เอาเงินไปลงทุนนะครับ เรียนการเงินหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ หรือ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในความรักเลย คุณรู้แล้วว่าในอดีต นิสัยแย่ๆที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในความรักคืออะไร คือเราอาจจะต้องเช็คกับตัวเราเองก่อน ในเชิงของจิตวิญญาณคือเราเช็คจากตัวเราเอง เพราะว่า เราจะได้รู้ครับว่าเรามีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ และราหู เหนือเนี่ยหรืออนาคตของเราคือเราก็ไม่ทำรูปแบบนั้นซ้ำเติมนะครับ หรือไม่ได้เราเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ ดวงมันก็จะเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นยูเรนัสมากับพาร์ทมานะครับ แล้วก็ชายมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าชาวราศีกันย์หลังจากวันที่ 17 ตุลาจะมีการเปลี่ยนแปลง เชิงจิตวิญญาณสำหรับคุณ ใครไม่สนใจในเรื่องราวของจิตวิญญาณ คุณก็จะถูกให้สนใจในเรื่องราวของจิตวิญญาณ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันคือวิธีเดียวอะครับ ที่จะทำให้คุณอยู่เหนือดวงอะครับ หรือกำหนดเส้นทางอนาคตหรือชีวิตของตัวคุณเองได้ ยูเรนัสมานะครับ ตรงนี้มันอาจจะมีเรื่องราวดีๆนะครับ เซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ มันอาจจะเป็นการเติบโตในเส้นทางใหม่ การเปลี่ยนแปลงงานก็ได้นะครับ หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตไปเลยก็ได้นะครับ จากแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ในพลังงานของไพ่ตรงเนี้ยที่ขึ้นมา ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกับคุณ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ให้คุณลอกคราบตัวเองอะครับ เป็นตัวตนในเวอร์ชันใหม่ ตัวตนในเวอร์ชันที่ดีขึ้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะ ดูดวงนะครับ ในโหราศาสตร์ไทยดูดวงแบบไหนมาก็ตามอะ ผมต้องขออนุญาตบอกว่าคุณคือคนที่กำหนดชีวิตของตัวคุณนะ ไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่ตัวผม ไม่ใช่ตัวไพ่ คุณเลือกที่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนตัวเองก็ได้ คุณเลือกที่จะไม่เปลี่ยน mindset ก็ได้ คุณเลือกที่จะไม่เปลี่ยนนิสัยตัวเองก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าก็ฉัน เป็นแบบนี้ไม่เปลี่ยนก็ได้ ถ้าคุณมีความสุขอะแล้วมันโอเค แล้วชีวิตของคุณไม่ได้แย่ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีนิสัยที่แย่นะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดี หรือฉันมี mindset ในเรื่องราวบางอย่างที่มันไม่ดีแล้ว มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันอาจจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า South Node มันคือรูปแบบพฤติกรรมหรือกรรมเก่าในอดีตชาติ อดีตชาติตรงนี้มันไม่ได้เป็นอดีตชาติที่ คุณเคยเกิดเป็นใครในภพชาติต่างๆที่ผ่านมา แต่มันอาจจะเป็นรูปแบบในอดีตเมื่อวานก็ได้ที่ มันไม่ดีแล้วคุณต้องเปลี่ยน หรือรูปแบบในอดีตเมื่อปีที่แล้วนะครับ 2 ปีที่แล้วย้อนไปก็ได้นะครับ ดังนั้น สำหรับการ เปลี่ยนแปลงดวงเนี่ยคือการเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมนะครับบางอย่างที่เรากระทำมาในอดีตที่มันไม่ดีแล้วเราไม่ทำมันซ้ำอะครับหรือการอวเนตนั่นเองรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเองว่าเฮ้ย เราทำดีเราได้ดีเราทำไม่ดีเราได้ไม่ดีนะครับมันก็เป็นแบบนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าชาติที่แล้วคุณไปทำอะไรมากับใครชาติที่แล้วคุณเกิดเป็นใคร มันอาจจะมี พลังงานติดมานิดๆนะครับแต่ มันไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นเพราะว่ากรรมปัจจุบันอ่ะคือมีอานุภาพที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการกระทำนะครับหรือการคิดพูดรู้สึกในปัจจุบันนั่นเองแล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับ Voyage of Hearts ครับ Love for you and to you ครับพลังงานของความรักจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ Follow Traveler ครับ Support is all around you นะครับต้องบอกว่าบางคนมีเกณฑ์การเดินทางนะครับมีเกณฑ์เดินทางใกล้ๆเดินทางต่างประเทศไปศึกษาไปเรียนต่อนะครับหรือบางคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานก็ได้นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในโอกาสใหม่บางคนออกจาก comfort zone safe zone หรือบางคนถูกกระตุ้นครับให้ปลุกฮีโร่ในตัวเองนะครับออกไปใช้ชีวิตออกไปทำงานนะครับในรูปแบบที่คุณอยากจะใช้ก็ได้คือมันไม่ได้อยู่ที่เดิมแน่นอนเพราะว่าตรงนี้มันคือดวงดาวเนาะยูเรนัสเนี่ยมันเป็นดวงดาวใหญ่ด้วยนะครับที่มีการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วอาจจะส่งผลต่อ เป้าหมายสูงสุดทางอาชีพเป้าหมายสูงสุดทางจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับที่ออกจากรูปแบบเดิมๆนั่นเองดังนั้นในราหูที่เคลื่อนย้ายโยกย้ายหลังจากวันที่17ตุลาสำหรับชาวราศีกันย์ผมเชื่อว่ามันคือการเปลี่ยนรูปแบบชีวิตบางอย่างของตัวคุณก็ได้ที่คุณ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Opening to your special source ครับ Finding Sanctuary ครับนี่เลยครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า มันเป็นการกระตุ้นให้คุณสนใจตัวเองมากขึ้น มันเป็นการทำให้คุณหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นหรือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณต้อง ตื่นรู้ในตัวเองตื่นรู้ในจิตวิญญาณตื่นรู้ในรูปแบบการที่ ตื่นรู้ในรูปแบบกรรมที่คุณเคยทำมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงกรรมของคุณด้วยตัวคุณเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในไพ่ทาโร่ครับว่าอิทธิพลนะครับตรงนี้คุณเตรียมตัวอย่างไรเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับ อิทธิพลครับของราหูเคลื่อนย้ายโยกย้ายนะครับสำหรับชาวราศีกันย์หลังจากวันที่17ตุลา เตรียมตัวอย่างไรเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับ หรือจะมีรูปแบบพลังงานใดเข้ามา Knight of Wands ครับนี่เลยชาวธาตุไฟนะครับพลังงานของธาตุไฟ พลังงานของการริเริ่มสร้างสรรค์ พลังงานของการ take action ในอาชีพในการงานในเป้าหมายในไอเดียในโปรเจกต์ในสิ่งที่คุณอยากจะทำถ้ามันเป็นสิ่งดีๆเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับคุณมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับการงาน คุณมีโปรเจกต์อะไรเกี่ยวกับการงานนะครับมันอาจจะเป็นพลังงานของบางคนมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับในอาชีพราชการหรือในธุรกิจ business ต่างๆของคุณก็ได้ครับFour of Cups ครับ Queen of Swords ครับ Queen of Coins ครับ แล้วก็มี The Star Ace of Swords ครับ แล้วก็มี The Sun ครับ รูปแบบบางอย่างเนาะที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความทุกข์มันถึงเวลาที่ต้องปลดปล่อยปลดตัวเองออกมาเป็นอิสระครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในงานที่คุณไม่ได้อิสระ หรือคุณใช้ชีวิตเหมือนถูกจำกัดไว้อะมันถึงเวลาที่คุณต้องสนุกสนานหรือ enjoy กับชีวิตมากขึ้น บางคนกดดันกับชีวิตของตัวเองมากจนเกินไปนะครับ กดดันกับงานหรือคาดหวังนะครับให้คนอื่นยอมรับคุณต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็น พลังงานที่บอกว่าคุณต้องเอาตัวเองหรืออย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับความสุขกับความสำเร็จหรือการใช้ชีวิตของคนอื่น คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตในแบบของคุณให้มีความสุขไม่ได้มีหน้าที่ใช้ชีวิตให้มันมีความทุกข์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ยูเรนัสมาแล้วในตำแหน่งที่ 5 ผมรู้สึกว่า Ace of Swords เนี่ยมันคือความสุขในการใช้ชีวิตคุณอาจจะไม่ได้มีเลยก็ได้นะครับ ดังนั้น หลังจากเนี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนไพ่พลังงานอยากจะบอกกับคุณว่าให้คุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะครับ คุณมีหน้าที่ในการใช้ชีวิต ของตัวเองอ่ะ มันไม่ได้มีใครมากำหนดว่าคุณต้องใช้ หรือหมอดูคนไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปบอกกับคุณเขาว่า คุณต้องทำสิ่งนั้นคุณต้องทำสิ่งนี้ถึงแม้ว่าผมจะอ่านไพ่ในพลังงานบวกก็ตาม แต่คุณมีสิทธิ์เลือกครับที่จะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ อิทธิพลครับมีอย่างไรว่ามีสัญญาณข่าวดีครับของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามานะครับ คู่นะครับที่มีเอาเงินมาให้คุณนะครับหรือมีคุณมีเงิน เขาเรียกว่ายังไงนะมีคนมาเปย์คุณนะครับในเรื่องราวของเงิน มีเกณฑ์การแต่งงานนะครับสูงมากๆสำหรับบางคน มีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ Queen of Cups ครับ บางคนมีสัญญาณนะครับในเรื่องราวของการขายที่ดินนะครับ มีเรื่องราวของมรดกตกทอดครับมีพลังงานของบ้านนะครับ ไปตกที่บ้านพลังงานของคุณไปตกที่บ้านนะครับแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวย สิ่งที่คุณทำในงานที่คุณทำนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณมีความศรัทธาในตัวเองคุณสามารถทำได้ในเกณฑ์พลังงานหลังจากนี้1ปีครึ่งเนี่ยนะครับหรือ1ปีกว่าๆผมรู้สึกว่า คุณจะซื้อของใหญ่ๆบางคนซื้อบ้านบางคนซื้อคอนโดบางคนซื้อรถบางคนแบบทำเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยการต่อเติมรีโนเวทบ้านใหม่นะครับแล้วก็มันมีในเรื่องราวของมรดกนะครับฝั่งญาติผู้หญิงของคุณด้วยนะครับอาจจะเป็นการแบ่งมรดกการจัดสรรมรดกนะครับก็ได้ หรือการจัดสรร เกี่ยวกับที่ดินนะครับทำเรื่องราวเกี่ยวกับที่ดินต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับผมเชื่อว่าคุณจะมีความสุขกับงานมากขึ้น นะครับคุณจะได้เจองานที่คุณมีความสุขมากขึ้นงานที่เติมเต็มจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้นดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่า คุณอยู่ในงานที่ไม่โอเคนะตอนนี้หรือมีความทุกข์กับงานอยากจะให้คุณลองเช็คดีๆว่ามันจำเป็นต้องลาออกไหมนะครับหรือแค่ คุณลองปรับเปลี่ยน mindset ของตัวคุณเองใหม่ให้คุณมีความสุขกับงานแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้แหละลึกๆมันไม่ใช่จริงๆโอเคคุณอาจจะต้องวางแผนว่า แล้วอะไรคืองานที่ชอบสำหรับคุณอะไรคืองานที่ใช่สำหรับคุณ มันไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวคุณจะพาตัวเองออกไปลองให้รู้นะครับ มันจะมีจังหวะเวลาเองอยู่ๆผมมาเจอการอ่านไพ่ได้ในจังหวะที่ผม กักตัว14วันนะครับแล้วตอนนั้นรู้สึกว่า ไม่มีอะไรทำเลยสั่งไพ่มาเนี่ยมันเลย คือมันจะ ผมจะบอกว่ายังไงไม่รู้อะผมรู้สึกว่ามันมีจังหวะเวลาของมันว่าให้เราไปเจออะไรบางอย่างนั่นเองนะครับดังนั้น ปีครึ่งจากนี้ผมเชื่อว่าคุณจะเจองานที่เติมเต็มจิตวิญญาณของคุณหรือมีความสุขนะครับกับงานของคุณนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเป็น healer นะครับหลายๆคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการบำบัดจิตวิญญาณคนอื่นนะครับอ่านไพ่หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ มันมีพลังงานของผู้นำเกิดขึ้นมานะครับแต่เป็นผู้นำแบบอ่อนโยนเป็นพลังงานของ เพศหญิงนะครับพลังงานของ feminine ก็คือความอ่อนโยนความเฉลียวฉลาดนะครับในตัวคุณเกิดขึ้นมาไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงนะแต่มันมีพลังงานของ feminine feminine คือพลังงานของ ผู้หญิงหรือด้าน หยินในตัวเรานะครับด้านของ creative ด้านของความอ่อนไหวทางอารมณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมา Ace of Coins ครับถามว่าโชคลาภทางการเงินมีไหมผมรู้สึกว่าโชคลาภทางการเงินของคุณมันมาจากการลงมือทำด้วยตัวคุณเองนะครับ การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอจะทำให้คุณมีเงินในตำแหน่งของการเงินในเรือนที่2ของคุณมันเป็นความทุกข์ครับ Four of Cups เนี่ยมันคือความทุกข์ มันอาจจะเป็นรูปแบบ mindset รูปแบบพฤติกรรมความคิดเกี่ยวกับเงินหรือมุมมองเกี่ยวกับเงินของคุณที่มันเป็นความกลัวเป็นความขาดแคลนเป็นความไม่อุดมสมบูรณ์ดังนั้นทำไมมันมีไพ่ของ South Node ขึ้นมาคืออย่างที่ผมยกตัวอย่างไปตอนแรกเนาะว่า ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนว่า คุณต้องบริหารจัดการการเงินนะครับหรือ ศึกษาในเรื่องราวของการเงินหรือ ในเชิงของจิตวิญญาณก็คือ ความรู้สึก เกี่ยวกับเงินที่เรามีต่อเงินคุณอาจจะมีความรู้สึกกลัวคุณลองเปลี่ยนมันเป็นเงินให้ ความสุขเงินให้ความรัก เงินมีเข้ามาเงินมันมีออกไปมันเป็นธรรมดาต่างๆเหล่านั้นอยู่แล้วตราบใดที่คุณมีงานทำแน่นอนว่าคุณจะมีช่องทางรายได้แต่ถ้าช่องทางรายได้มันไม่สามารถสร้างเงินให้คุณหรือไม่ cover ชีวิตคุณคุณต้องหางาน1 2 3 4เพิ่มเติมมันอาจจะเหนื่อย แต่มันก็ได้เงินมานะครับดังนั้นผมรู้สึกว่า หลังจากวันที่17ตุลานะครับ ไม่อยากมองให้ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับชีวิตอะแต่อยากให้มองว่าเฮ้ย เราก็ใช้ชีวิตของเราไปแบบมีความสุขได้นะครับ The Fool จิตวิญญาณของคุณต้องการอิสระไม่ว่าอิสระจากอะไรก็ตามจิตวิญญาณของคุณต้องการอิสระจากความทุกข์เรื่องเงินอิสระจากความทุกข์เรื่องราวของความรักอิสระจากงานที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆนะครับ ถ้าถามว่ามันมีเกณฑ์ความสำเร็จในเรื่องราวของการงานไหมมีนะครับเพราะว่า The Sun มาอยู่ในตำแหน่งของ เขาเรียกว่า สภาพแวดล้อมการทำงานการใช้ชีวิตการเอาตัวรอดหรือสุขภาพร่างกายเนี่ยจริงๆสุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงนะแต่บางครั้งความคิดเยอะความคิดมากมันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายของคุณนั่นเองดังนั้นในเกณฑ์พลังงานเนี่ยสำหรับชาวราศีกันย์ผมเชื่อว่า หลังจากวันที่ 17 ตุลานี้นะครับจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นความทุกข์อะไรที่มันเป็นความกังวลคุณจะพบเจอทางออกคุณจะพบเจอวิธีนะครับที่จะให้ตัวเองนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนำพลังงานของความรักเข้ามาครับอย่างที่ผมบอกว่า South Node มันคือรูปแบบพฤติกรรมหรือกรรมในอดีตชาติของคุณนะครับที่คุณต้องเปลี่ยนดังนั้นรูปแบบการใช้การเงินของคุณ คุณเป็นคนที่ใช้เงิน ไม่เก็บเงินเลยแน่นอนว่าคุณก็จะไม่ร่ำรวยหรือคุณเป็นคนที่เก็บเงินอย่างเดียวนะครับไม่ใช้เงินเลยแน่นอนว่า คุณก็จะรู้สึกว่า คุณไม่มีความสุขจากเงินเพราะว่าคุณกลัวเงินหมดอะไรต่างๆเหล่านี้ดังนั้นคุณแค่ไปหาจุดสมดุลในชีวิตของตัวคุณให้ได้นะครับความสุขมันเกิดขึ้นมาจากมุมมองของตัวคุณนั่นเองนะครับ ลองมาดูกันนะครับมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับหลังจากวันที่17ตุลานี้ชาวราศีกันย์ Create your vision ครับ Do what make your heart sigh You are being nurtured forward ครับไพ่ใบนี้คือประตูที่เปิดออก คุณแค่ เขาเรียกว่า vision คือจินตนาการวิสัยทัศน์ คุณแค่ create วิสัยทัศน์ดีๆ มุมมองดีๆ ในชีวิตของตัวคุณให้ได้ ไม่อยากให้คุณแบบมองชีวิตของคุณย่ำแย่ ไม่อยากให้คุณมองว่าชีวิตของคุณยากลำบาก ไม่อยากให้คุณมองว่าชีวิตของคุณต้องเกิดมาต้องชดใช้กรรม หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณเจออยู่ยากๆตอนนี้ไม่อยากมองว่ามันเป็นเรื่องของกรรมในอดีตชาติ แต่อยากให้มองว่า มันคือรูปแบบของความคิดในอดีตที่มันทำให้คุณเจอความทุกข์หรือเจอปัญหาอยู่ณตอนนี้ หรือมันเป็นรูปแบบนิสัยบางอย่างที่ทำให้คุณเจอปัญหาอยู่ณตอนนี้ก็ได้ครับดังนั้นคุณแค่ do what make your heart sigh เนี่ย สิ่งเนาะคุณแค่ทำในสิ่งที่เสียงหัวใจของคุณต้องการ ดังนั้นมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือประตูอะไรบางอย่างเปิดออก ดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่า แค่ใช้ชีวิตตามเสียงของหัวใจของคุณ คุณอยากทำอะไร ใช้ชีวิตยังไงให้มันคุ้มแล้วมันดีต่อตัวคุณต่อคนอื่นคุณใช้ไปเลยครับ แต่ถ้าคุณมองว่าใช้ชีวิตให้คุ้ม แต่มันต้องเดือดร้อนคนอื่น มันต้องเดือดร้อนสังคม อันนั้นเขาเรียกว่าใช้ชีวิตไม่ได้คุ้มนะครับ ผมรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรนะครับ ที่มันดีต่อตัวคุณ ดีต่อสังคม คุณทำไปเลยครับ มันจะล้มเหลว มันจะผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยคุณได้ลอง ว่าคุณสามารถทำได้นะครับ แล้วก็มี Soul Healing ครับ Align with your essence see your true color ครับไพ่ใบนี้คือจิตวิญญาณเลยครับ ต้องบอกว่า healing ตัวเองให้ได้ครับ พลังงานของความรักความเมตตาในตัวเองนะครับ พลังงานของความอ่อนโยนในตัวเอง ตรงนี้มันคือการเตรียมพร้อมครับ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณก็เลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวคุณแน่นอน เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะไม่เลือก คิด หรือเลือกกระทำที่มันส่งผลเสียต่อชีวิตของตัวคุณ เตรียมตัวอย่างไรนะครับ Stand in your power ครับ Be passionate about your vision Bring about positive change ครับ Stand into your power เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับการตัดสินใจเนาะคุณอยากทำอะไร คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน อย่างที่ผมบอกว่าคุณใช้ไปเหอะ ตราบใดถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบ อยู่ในพลังงานดีๆอ่ะไม่เดือดร้อนสังคมไม่เดือดร้อนคนอื่นอ่ะมันย่อมสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ be passionate about your vision คุณมีไอเดียอะไร คุณอยากไปเรียนอะไร คุณอยากจะไปต่างประเทศ คุณอยากจะไปเรียนต่อตรงนั้นตรงนี้ คุณอยากจะทำงานนั้นงานนี้ คุณเป็นคนเลือกครับ ดังนั้นทุกๆการเลือกของคุณมันจะเปิดเส้นทางใหม่ให้กับคุณเสมอ แต่เราไม่รู้ว่าเส้นทางนั้นน่ะ มันจะดีหรือไม่ดีใช่ไหมครับมันจะประสบความสำเร็จหรืออะไรแต่ตราบใดถ้าคุณเชื่อใจในสิ่งที่คุณทำความเชื่อใจนี้แหละมันจะทำให้คุณอยู่ในเส้นทางนั้นได้อย่างมีความสุขแล้วก็ระยะยาวนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นข้อความแมสเสจประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีกันย์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับขอบคุณมากครับ